สวัสดีค่ะ จากร้านบานาน่าเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆทางซัมซุงนะคะ โปรโมชั่นอะไรเอ่ย นั่นก็คือโปรโมชั่น Mid Year Sale ค่ะ ลดแรงมากๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมานำเสนอโปรโมชั่นแรงๆนะคะ อยากจะแนะนำตัวสินค้าให้ทุกคนฟังก่อนนะคะว่า สินค้าของเรานะคะดียังไงนะคะ วันนี้รุ่นที่เราจะมานำเสนอคือ Samsung Galaxy A53 5G ใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เก่งไม่กั๊กกล้องกันสั่น OIS นะคะ ถ่ายชัดไม่กลัวเบลอค่ะ ตัวนี้นะคะ ใครชื่นชอบการถ่ายรูปนะคะ ตัวนี้นะคะเขาให้กล้องหลังนะคะมาถึง 4 ตัวเลยนะคะ ตัวนี้ถ่ายรูปได้สวยจบครบในเครื่องเดียวเลยนะคะ มีกล้องอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลย ความละเอียดกล้องหลักนะคะ ให้มาถึง 64 ล้านพิกเซลเลยนะคะ ตัวนี้ถ่ายได้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะถ่ายรูปอะไรนะคะ ภาพก็สวยนะคะ แล้วก็ไม่เบลอด้วยนะคะ ซูมภาพดูภาพสวยมากๆเลยนะคะ และใครนะคะที่ ชอบแบบถ่ายรูปเป็นหมู่คณะ หรือว่าชอบท่องเที่ยวแล้วต้องการเก็บภาพที่มุมกว้างแต่ว่าพื้นที่จำกัดค่ะ เราใส่ตัวกล้อง ultra wide มาให้นะคะ ตัวนี้นะคะ เก็บภาพได้กว้างมากๆเลยนะคะ เห็นไหมนะคะ ตัวนี้เห็นทั้งเดอะมอลล์บางแคเลยนะคะ และยังมีโหมด portrait ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะคะ นี่เลย สามารถปรับความเบลอได้ตามความต้องการของเราด้วยนะคะ เบลอมากเบลอน้อยก็ปรับกันไปเลยนะคะ อีกหนึ่งโหมดเลยนะคะที่พลาดไม่ได้นะคะ ใครนะคะที่เป็นเซียนพระนะคะ หรือใครที่ชอบถ่ายระยะใกล้ถ่ายตัวอักษรตัวเล็กๆนะคะ แนะนำโหมด macro เลยค่ะ ถ่ายได้ใกล้ถึง 3-5 เซนเลยนะคะ ชัดมากๆเลย ตัวนี้ของเรานะคะยังมาพร้อมโหมดป้องกันภาพกันสั่นไหวนะคะ ตัวนี้ดียังไงนะคะ เราจะมาเปิดวิดีโอให้ดูเปรียบเทียบกันเลยนะคะว่า นี่เลย Samsung A53 ของเรานะคะ และ C band นะคะ สังเกตได้นะคะ ตัวนี้ภาพจะนิ่งต่างกันมากๆเลยนะคะ smooth มากๆเลยนะคะ และใครนะคะที่ มีภาพเก่านะคะ แต่ว่าอยากให้ภาพดูสวยนะคะ ตัวนี้เรามีโหมด Remaster มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะแตกต่างจากรูปเดิมยังไง เราจะมาดูกันนะคะว่า remaster แล้วสีของภาพจะดูสวยสดใสขึ้นหรือเปล่านะคะ เราจะมีเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่ารอสักครู่นะคะนี่เลยกำลังมาแล้วเลย remaster รูปภาพจากภาพเก่าให้ภาพสวยนะคะนี่เลย สังเกตได้นะคะ ดูจากหน้าคุณผู้หญิงนะคะ ชัดขึ้นเลยเห็นไหม นี่ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ไม่แนะนำไม่ได้เลยสำหรับใครนะคะที่ชอบถ่ายรูปในพื้นที่ที่ มีคนอื่นอยู่ด้วย แต่ว่าไม่อยากให้คนอื่นอยู่ในเฟรมรูปของเรานะคะ นั่นก็คือเราจะลองมาลบรูปภาพนี้เขาเรียกว่าโหมดลบวัตถุนะคะ ตัวนี้นะคะเข้าไปที่ ตัวนี้เลยดินสอ 3 จุด เลือกลบวัตถุเราจะมาลองลบคุณผู้ชายที่ยืนหันหลังอยู่ออกไปนะคะ เพียงแค่แตะที่คุณผู้ชายนะคะ ตัวนี้ แตะหนึ่งครั้งแล้วก็กดลบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่หายไปแล้วโอ้โหทำได้ยังไงนี่ค่ะ เนียนมากๆเลยนะคะ แค่นี้ง่ายๆเองนะคะสำหรับโหมดฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ จากของกล้องตัว Samsung Galaxy A53 ของเรานะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวชิปเซ็ต Exynos นะคะ 1280 5 นาโนเมตรค่ะ ประหยัดพลังงานใช้งานได้ไหลลื่นมากๆเลยนะคะ พร้อมกับมาตรฐาน IP67 ค่ะ กันน้ำกันฝุ่นนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะคะ ฝนจะตกหรือว่าแดดจะออกเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้เครื่องนะคะมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นให้และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ พร้อมกับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ค่ะ ชาร์จแป๊บเดียวก็นำกลับไปใช้งานได้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ค่ะซัมซุงนะคะ จัดโปรโมชั่น Mid Year Sale ค่ะ ราคาเครื่องจากปกตินะคะ 14,499 บาทนะคะ วันนี้ค่ะลดสูงสุดไปเลย 1,500 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 1,500 บาทค่ะ เครื่องจะเหลือแค่ 12,999 บาทเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห ถ้าลูกค้ามีบัตรเครดิตที่ร่วมรายการกับร้านบานาน่านะคะ สามารถแบ่งจ่าย 0% ได้ถึง 24 เดือนค่ะ แบ่งจ่ายแล้วเหลือเพียงแค่ 541 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นเจ้าของ Samsung Galaxy A53 ของเราได้แล้วนะคะ ค่ะ ตัวนี้ของเรานะคะยังมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมมากๆเลยนะคะ ถึง 43 แห่งทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะคะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสานนะคะ ก็ส่งเครื่องซ่อมได้นะคะ พร้อมกับจุดรับส่งเครื่องซ่อมที่มากถึง 103 แห่งเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกไปศูนย์ ไม่สะดวกเดินทางไปศูนย์ ก็เรามีบริการ door to door นะคะ ดียังไงนะคะ ตัวนี้นะคะมีบริการรับส่งเครื่องซ่อมให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ รับส่งเครื่องซ่อมให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ใครที่ไม่อยากไปศูนย์เองก็บริการดีๆจากทางซัมซุงนะคะสำหรับลูกค้าซัมซุงเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากจะเป็นลูกค้าซัมซุงสนใจตัว A53 ที่เราแนะนำไปก็สามารถมาสอบถามที่หน้าร้านบานาน่าเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ